มันยุบหลายแล้วเนี่ยเห็นสีเหลืองแล้วอะ
ตรงไปข้างหน้าเลยพี่ไป อืม
แถมมะนาวไปให้นะคะ
โอ้ขอบคุณมากค่ะ
แกงกระจาน
แก่งกระจาน ที่ไหนอะคะ
เพชรบุรีค่ะจังหวัด
อ๋อเพชรบุรี
อากาศตอนนี้กำลัง น้ำดีนะคะ
เย็นมากนะจ่ายตังค์ก็ได้ค่ะพี่
ค่ะ อ๋อไม่เป็นไรค่ะแถม
เดี๋ยวไว้
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ สับปะรดหวานไหมอะ
หวานค่ะ ขอทานได้เลยเดี๋ยวตอบให้
ให้เขาปอกให้เหรอ
ไม่รู้เราก็บอกเองไม่ได้มั้ง
อืม เอามาที่ให้หน้าป้า เอาลูกนึงก็ได้ค่ะเดี๋ยวไปปอกเองก็ได้ค่ะ
รสชาติจะดีขึ้น
นี่ก็มาจากเพชรบุรีเหรอคะ
ค่ะไปตัดที่ไร่มาเลย ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวหลังวันที่15ไปแล้วเนี่ยสับปะรดจะหวานไปถึงเดือนเมษาเลย เนื้อขาวนี่ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ
ค่ะ
หวานเจี๊ยบเลย ค่ะ
ลูกละเนี่ยเล็กใหญ่ก็เหมือนกันใช่ปะ
อันนี้ไซส์นี่จะ30แต่ถ้าอย่างนี้40
อ๋อเอา40ดีกว่า จ้ะ
ก็วันนี้ยังทานไม่ได้นะคะ
ได้ไม่เป็นไร
ต้องรอหลายวันนะ
ไม่ต้องใส่ถุงก็ได้
นะคะเดี๋ยวจะคันค่ะ
เหรออ๋อได้ได้
เดี๋ยวจะคัน
รอได้ไม่เป็นไรยังมีของกินหลายอย่างอยู่
นะคะ เนี่ยกรุงเทพนะคะ
ค่ะ
เป็นที่ธรรมชาติ หอมมากเลย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วหนูมาวิ่งออกกำลังกายจะมาซื้อเห็นนะขายทุกวันอะไรเหรอคะ
แต่ถ้าช่วงที่ไม่เห็นนะแสดงว่าเดินทางไปเพชรบุรีไปรับของมา
เหรอ
ขายหมดแล้วก็ไปขายหมดแล้วก็ไป
หนูก็มีธุรกิจของตัวเองนะอย่างหนึ่ง
ทำอะไรคะ
อุบไว้ก่อนค่อยบอก
เหรอคะ
<laughs> เดี๋ยวอ่านหลังรถนะ
ได้ค่ะอ๋อได้ค่ะ
ใช่เลยไม่มีโกหกเลย ของพี่เป๊กนี่นะ โอ้ย น่าหวาดเสียว นี่นะคะ วันนี้นะเนี่ย วันนี้วันที่อะไร4นะพรุ่งนี้จะวันพ่อนะ น้ำบ้านหนูยังเป็นอย่างนี้ค่ะ
เออ